สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ผมจะมาสอนวิธีใช้ เจ็ทแพ็คในแบบโมดของเรย์นะผม เนี่ย jetpack นี้เลย คือ มันหาฟรีไม่ได้นะต้องซื้อเนี่ยวิธีใช้ คือแบบ บินไม่ขึ้นอ่ะเห็นไหมบินไม่ขึ้นอ่ะ โอเค แต่สอนวิธีบินนะ วิธีบินคือให้เราหันหน้าขึ้นแล้วก็บินได้เลยแค่นี้ ใช่แค่นี้แล้วก็ตกตาย บินตกตายโคตรตึง เนี่ยวันนี้ขอเปลี่ยนเลยก่อน ครับ ดีครับเกมทีชาติชัดแต่หน้าไม่รู้ครับ เดี๋ยวผมจะมาสอนใช้เจ็ทแพ็ครอบนึงครับ นี่แพ็คแล้ว นี่เลย ถ้าเกิดเราให้เราหันหน้าขึ้นนะหันหน้าลงนี่คือไม่ได้หันหน้าลงไม่ได้ ต้องหันหน้าขึ้นนะหันหน้าขึ้นแล้วกดใช้เจ็ทแพ็คแล้วก็กดค้างแล้วก็บินเลย แต่ไอ้ที่การตกนี่คือต้องระวังหน่อยนะเพราะจะมี damage ด้วย เดี๋ยวจะไปกัน damage แล้วก็ โอ้ยไม่ใช่ลืมทัน ต้องกัน damage จากการตกใช้ร่มชูชีพหรือว่า jetpack ก็ได้ไงร่มชูชีพเนี่ยเห็นไหมร่มชูชีพ
ดีครับวิธีการสอนก็น่าจะมีแค่นี้ครับร่มชูชีพ ร่มชูชีพครับร่มชูชีพ ขอโทษนะครับผมได้เกิดผิดพลาดอะไรไปก็ต้องขอโทษด้วยจริงๆสามารถมาคอมเมนต์เพื่อติชมอะไรก็ได้นะครับผมแต่อย่า